สวัสดีครับ คลิปนี้เป็น วิธี ตรวจและ แก้ไขสายไฟ ให้ปลอดภัยครับ สายไฟ ที่ปั๊มลมก็จะมีสองเส้นนะครับ เส้นหนึ่งคือ สายไฟที่เราไปเสียบปลั๊กครับ มาเข้าที่ตัว Pressure Switch ส่วนอีกเส้นหนึ่งก็จะมาที่ มอเตอร์ครับ วิธี ตรวจเช็คก็คือ เช็คสกรู ยึดสายไฟครับ ทั้งสองด้าน ทั้งหมดสี่ตัวครับ ให้แน่น เวลา ขันสกรูฝั่งนี้ก็ ฝั่งตรงข้ามก็เอามือ ยันไว้ครับ แล้วก็ขัน แล้วก็มีตัวนี้ครับ ตัวล็อกสายไฟ ของของปั๊มลมตัวนี้ ผมหมุนจน แน่นสุดแล้วครับ แต่สายไฟ ขยับขึ้นลงได้ แล้วก็ สายไฟ ห้อยลงไปอะครับ เส้นบนจะตึงมาก ก็ใช้วิธี จัด ให้สายไฟ ไม่ตึงอะครับ แล้วก็เอา cable tie รัดไว้อะครับ รัดรัดตัวสายไฟ รัดกับตัวสายไฟอะครับ เพื่อกันสายไฟ ตกลงไปครับ อย่างของเดิมมันจะ ตกลงไปครับ แล้วเส้นนี้ตึง ตอนนี้คือกดยังไงก็ไม่ลงครับ เพราะติด cable tie แล้วก็ จุดที่สองครับ เอ่อท่อนี้ครับที่เป็นท่อลมมาเข้า เข้ามาแล้วมาออกตรงนี้ครับ กับออกตัว ระบายลม ตรงนี้ก็ใช้ cable tie รัดสายไฟไว้ครับ รัด สองเส้น จะทำให้ แน่นมากครับเนี่ยครับ กระตุก ตุกก็ยัง ไม่เป็นไรครับ ขนาด cable tie ที่ใช้ กว้างสี่มิลนะครับ ถ้าถ้ากว้างกว่านี้จะแข็งแล้วหัวจะโต จะรัดแล้วไม่ค่อยสนิทนะครับ แต่ถ้าเล็กกว่านี้ก็จะไม่ค่อยแน่น ถัดจากชุดสายไฟ เส้นที่เราใช้เสียบปลั๊ก มาเข้า pressure switch เส้นต่อมาก็คือชุดนี้ครับ นี่ไปมอเตอร์ครับ <coughs> ก็ ขันตัวนี้ให้แน่นเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าแน่นแล้วตัวนี้ยังขยับได้ก็ จับ ดึงสายขึ้นมาให้ เส้นเนี้ยครับเส้นบนไม่ไม่ตึงอะครับแล้วก็เอา cable tie รัดไว้เหมือนกันครับแบบนี้ครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับกดเท่าไหร่ก็ไม่ลงครับติดติด cable tie กันเวลาปั๊มไปแล้ว สั่นสายไฟค่อยๆ ตก เส้นนี้มีโอกาสขาดครับก็เลย ใช้ cable tie รัดไว้ครับเนี่ย รัดเหมือนเส้นแรกครับคือ รัดรัดไว้กับตัวสายไฟอะครับ ไม่ให้สายไฟผ่านรูลงไป มาที่ตัวมอเตอร์ครับ ตรงนี้ตอนแรกเป็นสายไฟลงมาสองเส้นนะครับที่เขาเขาปอกฉนวนดำๆนี้ออก แล้วก็ห้อยตึงครับ ชุดนี้ห้อยลอยอยู่ครับ ก็ ใช้ cable tie รัดกับโครงมอเตอร์เนี่ยครับ ตัวตัวโครงท้ายมอเตอร์กับตัวแผ่นเหล็ก จะมีช่องว่างครับ ก็ เอา cable tie รัดครับ ขนาด กว้างสี่มิลครับ วิธี คล้องคือ จับ งอปลาย cable tie ก่อนนะครับเวลา ใส่เข้าไปจะ คล้องแล้ว เข้าไปง่ายครับเพื่อจะออกมาเลยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ รัดสายไฟไว้อะครับ เป็น ของเดิมตัวนี้สายไฟจะห้อยอยู่ครับแล้วตรงนี้จะตึงมาก จะเป็นสายไฟ เนี่ยครับที่เห็นสีน้ำตาล เส้นหนึ่งอะครับแล้วก็อีกเส้นสีน้ำเงินหลบอยู่ข้างหลังจะห้อยตึงครับก็รัดไว้ จะกันสายไฟขาดนะครับ แต่ถ้าตรงนี้ของท่านเป็น เป็นสายไฟสองเส้นออกมาไม่มีชั้น ไม่มีปลอกหุ้มแบบนี้ก็ใช้เทปพันสายไฟ พัน พันสายไฟก่อนนะครับแล้วค่อยรัด เพื่อกันสายไฟ โดนโครงมอเตอร์บาดครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือ ตรงนี้ครับ เป็นสายไฟ ออกมาจากมอเตอร์ มาเข้าตัวต่อเนี่ยครับสองตัวแล้วก็ เป็นสายไฟมาเข้า capacitor ตัวนี้ครับ ตรงนี้จะเป็น เกลียวหมุนได้ครับ ของเดิมมา เส้นนี้จะอยู่บนครับแล้วตรงนี้ไปอยู่ล่าง ก็เส้นนี้จะตึงมากเลยครับก็ หมุนหมุนเข้าไป อีกหน่อยอะครับให้ให้เส้นนี้ต่ำลงมาก็จะ ไม่ตึงแล้วครับ แต่ถ้า ถ้าบางบางรุ่นหมุน หมุนเข้าไปพอดีแล้วยังหลวมก็ใช้ หาน็อตตัวเมียครับมา มาใส่ทางนี้ครับ ขันล็อกเอาก็ได้ครับเราปรับให้ สายไฟได้ระยะแล้วก็ ขันน็อตตัวเมียล็อกให้แน่นเอาครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ของเดิมมา จะเป็น cable tie รัดสายไฟสีแดงกับสีเหลืองไว้กับ ตัวโครงเหล็กนี่เลยครับ นานๆไปมีโอกาส โดนร้อนหรือว่า สั่นมีโอกาสสายไฟถลอกอะครับก็ ใช้ เทปพันสายไฟเนี่ยครับพันรองไว้ก่อน แล้วก็เอา cable tie รัดใหม่อะครับใช้ขนาดสี่มิลเหมือนกันครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ